อ่ะ บาดที่นี่ ตอนต่อไป
เจ้าผู้โตโลหลง เจ้าผู้โตโลหลง ยินน้องให้ส่งข่าว สาวนางรำสิมานั่งใกล้ๆ ใกล้ๆ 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 ขอให้แม่นอุ่นใจละนั่นละนา มันนวลไหนนา นามันนวลไหนนา ห้างเท้าสาไก่ไทย เป็นไผอีแม่เจ้าเด้ ผมเจ้าเพ กลางเอ้ยว่าผมเจ้าเพ ว่ากลางเอ้ยว่ากลางเอ้ย น้องรักพี่มานาน น้องรักพี่มานาน ก็พอตาหวานซอกช้ำอยากได้เมียหมอลำให้ติดตามน้องมา น้องยาละวาสนาต่ำต้อย วาสนาต่ำต้อย กะตาน้อยคอยกัน กะตาน้อยคอยกัน โอ้ย คันว่าดำขี้หลีอย่าเฝ้าท้อเหียใจ ดำค่อยลอยอย่าเฝ้าพายเหียเว้น บาดว่าเหียติดแจ้ง สาวนางรำคันสิได้อยู่ซอย คันว่าได้ซอยอยู่ คันสิได้แม่นซอยพายหนาวในใน น้อย น้อย น้อย
อันนี้คืออีหยัง ชื่อกลอนลำนี่ ท่อนนี่เขาว่าอีหยัง
ดำขี้หลีอย่าเฝ้าท้อเหียกาย ดำค่อยลอยอย่าเฝ้าพายเหียเว้น อย่าเฝ้าพายเหียเว้นน้อง เพิ่นว่าเหียติดแจ้ง สาวนางรำจะสิได้อยู่ซอย คันบ่ได้ซอยอยู่ เดี๋ยวสิได้ซอยพาย
อ๋อ
เออ นี่ล่ะ แปลมาจังนั้นล่ะ
อ๋อ แปลว่าจังซี่เด้อพี่น้อง จ้า อันนี้เป็นคำเว้าแบบคนไทยเลยเนาะ
จ้า คนไทย
เฮาก็เลยต้องฟังสำเนียงเป็นแบบนี้นะครับ
จ้า
เอา เดี๋ยวคันเกิดหายายเพิ่นคิดพ้อกลอนใดอีกแล้วเพิ่นเอิ้นมา ผมกะสิมาถ่ายไปให้พี่น้องได้ชมกันคือเก่าอีกนะครับเด้อ
จ้า จ้า
ช่วงนี้ให้ยายพักผ่อนจักหน่อยก่อนเนาะ
พักผ่อนจักหน่อยก่อน
ครับ สวัสดีครับผม